สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lucid Trader นะครับ คลิปนี้ผมจะมานำเสนอในหัวข้อเรื่องความสำคัญของค่า Commission นั่นเองนะครับ ก็เนื่องจาก ค่า Commission เนี่ยถือเป็นหนึ่งต้นทุนในการเทรดของเทรดเดอร์เลยทีเดียวนะครับ ผมได้ ทำจำลอง portfolio model ของกลยุทธ์กลยุทธ์หนึ่งขึ้นมานะครับ ให้นักลงทุนได้ตระหนักถึงค่า Commission ว่าเราเนี่ยถ้าเราเปิดโบรกเนี่ยแล้วเสียค่าคอมเท่าเนี้ยมันจะมีน้ำหนักเท่าไหร่ในการเทรดของเรานะครับ ผมก็นำเสนอถึง ค่า Commission ในการเทรดทั่วไปนะครับ ในการเปิดเป็น online trading นะครับ ถ้านักลงทุนเปิดบัญชีเทรดโบรกทั่วไปเนี่ยก็จะเสียค่าคอมอยู่ที่ประมาณ 0.16%ใช่ไหมครับ อันนี้ผมได้จำลองกลยุทธ์การเทรดของโมเดลการเทรดรูปแบบหนึ่งขึ้นมานะครับ คือ back test มาเนี่ยเราจะเห็นได้ว่ากลยุทธ์เนี่ย เลือก ด้วยเงินลงทุน 1 ล้านบาทนะครับ แล้วก็ annual return เนี่ยจะอยู่ที่ 5.54% นะครับ จะเห็นได้ว่าถ้าเราเทรดนะครับ ผม back test ตั้งแต่ปี 15 ถึงปี 21 นะครับจำนวน 6 ปีนะครับ กลยุทธ์นี้เป็นกลยุทธ์ที่กำไรนะครับกำไรอยู่ที่ประมาณ net profit นะครับ 45%ก็ถ้าเงินลงทุน 1 ล้านนะครับ ก็เทรดเนี่ยไปเรื่อยเรื่อยๆ จนจบนะครับ 6 ปีเนี่ยเราจะได้อยู่ที่ 1,450,000 กว่าบาทนะครับ ก็ net profit จะอยู่ที่ประมาณ 457,000 นะครับ แล้วก็ค่าคอมเนี่ยนะครับนักลงทุนสังเกตดีๆนะ ที่ 0.16 เนี่ย เทรดไป 800 ครั้งนะครับ all trade เนี่ย 800 ครั้ง ค่าคอม 0.16 อยู่ที่ 230,000 บาทนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าค่าคอมเนี่ย คิดเป็น ค่าเทียบกับกำไรแล้วเนี่ย คือครึ่งครึ่งกันเลยนะครับ คือแบบเทรดเพียง 800 ครั้งเนี่ย 800 ครั้งต้องบอกว่าเทรดเนี่ยน้อยมากนะ800 ครั้งเนี่ย ถ้าเทียบ 6 ปีแล้วเนี่ย หาร 6 นะครับ จะอยู่ที่ปีหนึ่งเทรดประมาณ 133 ครั้ง แล้วถ้าหารต่อเดือนนะครับ จะอยู่ที่เดือนละ 11 ครั้ง เดือนละ 11 ครั้งเนี่ย เทรดเนี่ย ถือว่าน้อยนะครับ คือเดือนละ 11 ครั้ง คือ 2 วันเทรด1 1 2 วันเทรดที2วันเทรดทีนะครับ ถือว่าแบบเป็นกลยุทธ์การเทรดที่ ค่อนข้างแบบถ้าเทียบกับ day trade แล้วเนี่ยคือน้อยมากนะครับ คือแบบ 2 วันเทรด1ครั้งเองนะครับ ก็ กลยุทธ์เนี่ยเสียค่าคอมไปถึง 230,000 บาท ดังนั้นเนี่ยถ้านักลงทุนนะครับหาโบรกเกอร์ที่มีค่าคอมต่ำกว่านี้ได้นะครับ หรือว่าติดต่อ Marketing หรือว่าทำให้แบบต้นทุนการเทรดของเราเนี่ยลดลงเนี่ยได้เนี่ยเราจะประหยัดค่าคอมไปได้ค่อนข้างเยอะ ถ้าเราเอาค่าคอมสมมุตินะครับกลยุทธ์นี้เนี่ยไม่เสียค่าคอม นะครับ เราไปบวกกับตัว net profit เนี่ยจะได้อยู่ที่แถวบริเวณถึงประมาณ 60-70% เลยทีเดียวนะ จากเดิม 45 นะครับ annual return เนี่ยจะขึ้นไปถึง 6-7% ดังนั้นเนี่ยมันจะทำให้ความต่างของระหว่างคือเทียบกับกลยุทธ์เดียวกันเลยนะ แค่เราเปลี่ยนโบรกหรือว่าเปลี่ยนแบบค่าคอมการเทรดเนี่ยให้มันต่ำลง ซึ่งมันจะทำให้ผลตอบแทนของเราเนี่ยมันสูงขึ้นโดยแบบ อัตโนมัติเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ย200,000เนี่ยถือว่าไม่น้อยนะนักลงทุนนะครับ คือแบบเป็นค่าคอมที่แบบ สามารถแบบดาวน์รถได้คันหนึ่งหรือว่าแบบเอาไปทำอะไรได้หลาย ๆ อย่างเลยทีเดียวนะครับ ดังนั้นเนี่ยผมคลิปนี้เนี่ยทำขึ้นมาให้นักลงทุนตระหนักถึง ต้นทุนการเทรดของเราก็คือค่า Commission ถ้าใครมีหาค่า Commission ได้ต่ำ เราก็จะมีต้นทุนการเทรดที่ได้เปรียบกับคนอื่นนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็อยากให้นักลงทุนตระหนักถึงเรื่องนี้เป็นประเด็นสำคัญนะครับ ก็อันนี้เป็น กลยุทธ์การเทรดที่แบบ ถือว่าเทรดไม่ได้เยอะแล้วนะนักลงทุน all trade 6 ปีเทรดเพียงแค่ 800 ไม้เองนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ถ้าใครเทรดมากกว่านี้ ยิ่งใครเป็น day trade นะ ยิ่งต้องหาโบรกที่ค่าคอมต่ำมากๆนะครับ อันนี้เป็นกลยุทธ์ที่เทรดแบบปกติโดยทั่วไปนะครับ ก็อยากมานำเสนอว่าค่า Commission เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญเป็นหนึ่งต้นทุนในการเทรดของตัวเทรดเดอร์เลยทีเดียว ดังนั้นเนี่ยต้องพิจารณานะครับเป็นสิ่งสำคัญต้นๆที่เทรดเดอร์เนี่ยต้องพิจารณาเป็นอย่างยิ่ง ใครที่มี ค่า Commission ที่ต่ำก็โอกาสในการชนะยิ่งสูงขึ้นนะครับ ก็อันนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อนักลงทุนทุกท่านเลยนะครับ ก็ ตัวนี้เนี่ยก็อย่าลืมนะครับให้ความสำคัญของค่า Commission ด้วยนะครับ ก็คลิปนี้ขอตัวเลยก่อน โชคดีในการเทรดทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ